สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ครับ มื้อนี้อ้วนอุดรสายกินครับ ก็มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่านะครับผม มื้อนี้ได้ปลาหมึกยัดไส้ครับ เป็นคล้ายๆต้มจืดนี่แหละครับผม แล้วก็เอามาน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อครับพี่น้อง แกล้มกับผักบุ้ง กระเทียมเขียวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มีข้าวเทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับ ใส่ทั้งสองอย่างเลยครับพี่น้อง นะครับ ขอฝากจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม กดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้อ้วนอุดรสายกินด้วยนะครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องมาลุยเลยเด้อครับ บาดนี้ครับพี่น้อง เป็นบ่ค่อยหรูหราปานใดเด้อพี่น้อง แต่ก็สิคือว่าสิแซ่บนะครับ เฮ็ดเอง <laughs> ทดลองกันครับพี่น้อง ฮ้อนๆครับพี่น้อง แซ่บนะครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ ลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บๆ ครับ เทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ มีอย่างเดียวครับมื้อนี้ ผักบุ้งอย่างเดียวเลยครับ กระเทียมเขียวมาเพิ่มแหน่หน่อย พุ้นน่ะ ซดฮ้อนๆ แซ่บคือหยังนี่พี่น้อง แจ่วก็ข้นๆ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเนาะ ใบผักบุ้ง สุกดีพี่น้อง บ่แม่นไข่ปลาหมึกเด้อครับ เป็นหมู ปลาหมึกยัดไส้ครับ โอ้ กินข้าวลืมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาก็ได้ โอ้ สิมาบอกเลยพี่น้อง ใส่เอา ใส่เอาอย่างเดียว อาหารอีหยังก็ซ่างเนาะครับพี่น้อง คันถ้าเฮาเฮ็ดเองอะ มันก็จะถืกปากเฮา <laughs> ก็จะมีเวลา อันนี้ผมก็มีเวลาแค่บ่โดนนะครับ มาใช้เวลาแล่นเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาคราวเดียว อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็กินง่ายๆ นะครับ อิ่มแล้วครับผม ก็นี่ครับ ปลาหมึกทรงเครื่องนะครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อพี่น้องครับ ที่ติดตามรับชมครับผม คลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม